สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดี ป้าน้องพามาย่างเล่นแถวริมคลองจ้ะ มาเบิ่งดอกผักกาดฮิ่น กำลังบาน สีเหลืองงามงามเลย มากับหมู่จ้ะมากับน้าแมวเห็นบ่นะ เห็นหัวบ่ เพิ่นกำลังถ่ายรูปดอกไม้อยู่ ดอกผักกาดฮิ่น <laughs> งามเนาะจ้ะ พุ่นน่ะสองฝั่งคลอง กำลังบานเหลืองอุ้ยหุ้ยยาวไปจนอันสุดลูกหูลูกตา ได้ยินเสียงนก โอ้ยงามงาม อากาศดีจ้ะ ช่วงนะ งามคัก เดี๋ยวป้าน้องถ่ายเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะจ๊ะ ดอกผักกาดฮิ่น ที่ป้าน้องมาเก็บเอาไปกินหั่นน่ะ ตอนนี้ก็มีพอให้ได้เก็บอยู่ แต่ว่ามื้อนี้บ่เก็บจะมาถ่ายเบิ่งดอก มาถ่ายอัน ดอกให้เบิ่งซื่อๆนี่น่ะ กำลังงาม เบิ่งน้าแมวเราเฮ็ดหยังอยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่เห็นหัวเราบ่ แมวแมว เอาบ๊ายบายหน่อยแมว ยกมือขึ้น <laughs> น้าแมวเราเป็นคนกำแพงเพชร บ้านอยู่ใกล้ๆกันนะจ๊ะ มื้อนี้เพิ่นหยุดงานเพิ่นก็เลยมาเที่ยวเล่นนำ ดอกผักกาดฮิ่นนะจ๊ะ เบิ่งน้าแมวเพิ่นกำลังถ่าย พุ่นน่ะ เบ้อ ยิ้มใส่กล้องคัก <laughs> เห็นบ่จ๊ะ สาวกำแพงเพชร <laughs> บ่แม่นสาวแล้วเฒ่ากันแล้วจ้ะ ห้าสิบกว่าแล้วเนี่ยห้าสิบสี่กันแล้ว <laughs> น้าแมวห้าสิบสามป้าน้องห้าสิบสี่ โอ้ยอากาศดีจัง แค่นี้ก่อนเนาะ ค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า